แต่ตัวนี้เอาพอใช้งานไปก่อนนะเป็นว่าอย่างนี้
แทนที่มันก็ลื้อมันก็แค่นี้เองบอก
สวัสดีครับ
มันนี่กับบติ้งเลยรถ
มันยางมาได้ดิ
มันนี่งอกเลยแบบนี้เรางอก
เมื่อวานไว้
นี่มันทนตัวนี้ก็นี่งอกเลยนี่งอกอยู่เลย
อา
การไปใส่ไปอุบลกัน
ลบมาก่อน
แล้วอันนี้ มันลบมาหอดที่เกตแล้วก็เลย
นี่ครับปัญหา ไหนเกิดมาอย่างนี้
อริยะเลยบ่
เออกำยางทาง
ขากลับปู
ขาไก่
ขาไก่
ขาไก่มีเดือย
ขาไก่ทางปั๊ม
ไหน
ซ้ำนี่บ่หูกันแล้วแต่เขา
นี่นะครับ สาเหตุที่พัง ขาไก่
เดินมันยังไม่พัง
<coughs> ขาไก่ทางปั๊มนะ ถ้ามักทีเรียกขาก้ามปู
อันนี้มันรุ่นไม้แรก
อันนี้มันรุ่นใหม่ครับ
มันไวกว่าเก่ากระปูน่ะมันซ่า
ขาไก่ครับขาไก่ ขาไก่ทางปั๊ม
ขามันหลายเขาเลยใช้ขาไก่ขาไก่มีสองขา
สร้างซื้อหรอเขาเอิ้นขาไก่สร้างซื้อมาโอ้ไอ้ผู้ขายอะไร
อยู่ไป นอนเวนอยู่นี่
นี่ครับซื้อใหม่แล้ว
อยากมาแท้
เกลียวมันรูดนะเขาว่า ช่างว่าอย่างนั้นนะฮะ เป็นปั๊มของ K3V 63ครับ ของ SK 135 SR นะครับ จุดสั้น รถนอกครับ YY04 นะฮะ รุ่นนี้เขาว่ารุ่นปราบเซียนช่างครับ <laughs> มาดูฝั่งนี้ครับ
มันอยากเสียปลาสลาเฮง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ช่างมิตรครับ งานด่วน นี่ครับ ตัวกำปูเอ้ย ตัวทางขาไก่เออ ตอนนี้ก็
ทำความสะอาด
กำลังทำความสะอาดนะฮะ
เข้ากันเลยกับกันนะ
ชวนเลยเหรอ
เกรดดีเกรดดี
ดำแบบ
น้ำมัน
นี่ครับน้ำมันไฮดรอลิก
ของอริยะเนาะที่นะ
นี่ครับน้ำมันไฮดรอลิกศูนย์อริยะ ถังละ1,500นะฮะ นี่นะครับสาเหตุ ที่มันทำให้รถทำงานไม่ได้นะฮะ เกียร์มันรูดครับ รถก็เลยทำงานไม่ได้นะ
ไฟมันมีตำแหน่งแก่งเขาอยู่ ถ้าเป็นอย่าง
ซื้อเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย
คิดใส่ไฟคือเขาไปเฮ็ดอยู่น้ำไฟปุ๊บมันลาม เยอะท่านสู้คือว่ามันบ่ทำงานนี้หรอก
กับผมเช่นเคยครับน้องมอนออนทัวร์นี่ก็ได้มา
เอาไปโก้กึ่งบ่
แค่ใหญ่พอดีเลยนี่
แต่ยังพูด
นี่พอมอนได้อยู่เป็นไป เขียนงาม
เขียนไปอย่าง ไปขึ้นถนนนี่นะ
ป้ายสองป้ายได้นี่
หมอ
คุณเลิกเลิกเด้อบายแลน
เห็นแต่ลูกน้องเห็นแต่ลูกน้องไล่วันเองใน นายกไหนก็ได้เขียนไป
มันลอก
ตอนนี้ช่างกำลังประกอบอยู่ครับ
เอา เอา
สั้นแน่ยังแน่อยู่
3M เนาะ 3M
ประกอบ
ตอนแสงยังสุด
ฝา
เรกูเตอร์
<coughs>
เรกูเลเตอร์
regulator นั่นแหละ
หลังไม่ได้
ลมมา
ลมมาปุ๊บ
เขียนภาษีขับแรงไป
รับโทรศัพท์
บ่ว่าหรอก เอาละบอกเอาละบอกเอามาปองก่อนแต่แรกนั่นเออ
มาแล้วครับ
จอยกันนี่แม่ครับ น่าจะยากนิดนึงนะ ว่าน่าจะยากแล้วว่ายากเลยเนาะ
เอาไปฉาย
แค่ปั้นนี้พอ
ประกอบนะฮะ <coughs> แนมเห็นบอลนะ
ซ้ำหมูหน่อยเป็นไง
นี่ดูเป็นนุน
ล็อกแน่น
อย่างลงสี่สุ่มหาเลย ผมทางนี่เซตมอดเลยนะ
วัดทะเล
ตอนนี้ก็ช่างกำลังประกอบปั๊มอยู่ครับ
คนเบิ่งประมาณ500,000 คนเลยว่าคลิปนี้ลงไป
เมื่อ2 นาทีที่แล้ว
ช่อง22ล้อมันกูขันเสียไปใส่บ่เคยเห็นเลยเลยนี่
นี่ครับ
ออกบอก
เบอร์โทรติดต่อช่างนะครับ นี่ครับ
ไหนใครมันล่ออีกที่นี่รีวิวสร้างอีก
0854967811 ครับ
เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าซำนี้เพิ่นก็เมื่อยแล้ว
ช่างมิตรครับ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เสื้อพี่เสื้อน้องมานี่ก็มาแล้ว
งานด่วนครับ งานนอก งานไม่ด่วนทำที่อู่นะฮะ
มา120เลย
เราไปเปิดเห็นในคอมเมนต์เจโพด
ไอ้เพื่อ สมาเชิงชนะเลยสมาเชิงชนะบอลในเงาะหมดดุ้งจริงเลย
ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนกองนะครับกองไฮดรอลิก ก่อนจะสตาร์ทเครื่องนะฮะ เปลี่ยนกองแล้วเติมน้ำมันไฮดรอลิก แล้วค่อยลองฮะ
มันไวทำเนาะเสียงตาเลยนะ
โอ้นี่มาพี่ โอ้
นี่เสียเหล็ก
จับมาคาอยู่นี่เบิร์ด
เอ้ยเอเละเลย
ปินโตปินโตนี่
งานเข้าแล้วผิดตัวครับผิดตัวครับตัวนี้เป็นปินโตเอาถ่ายรูป ตัวนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น เป็นแบบนี้เอาถ่ายรูป
กอบปินโตครับ
มาเป็นไหนกันหรอ
บ่หูกันลงอ่ะบ่เคยเปิดทางพี่
มันแบบฟิตเลยเนี่ย
นี่ครับกองปินโต
ของการเป็นจังซี่เลย
ไม่ได้ถอดเบิ้งทีแรก <laughs> กันไปซื้อ
ของการเป็นจังซี่นะ
ล้างเอาล้างเอา
ของการเป็นอย่างสั้นเป่าเอาได้ป่ะซัง
ก็เป็นยังสิบ่ได้แต่มันเป็นผ่าที่ล่ะ เอามา
นี่นะครับ กองปินโตกองไหลกลับ ของ SKYY04 นะฮะ
ก็ดึงสายไปเลย
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
สั้นเขาเลาะ
กองสั้นนะฮะ
สั้นเขาเลาะ
ซื้อมาผิดตัวครับนู่นกองยาวผิดครับ ตอนนี้ก็จะเป่าใช้ก่อนนะฮะ พอประทังก่อนครับ พอดีว่าจะวิ่งไปซื้อตัวนี้ก็ไม่ทันนะฮะ เป่าใช้งานก่อนนะฮะ ก็จะวิ่งไปซื้อตัวนี้ก็ไม่ทันนะฮะ
นั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
นี่ก็เป็นความสะดวกสบายอีกแบบนะฮะ เพราะว่ามีทางลมติดรถไปด้วยนะ นี่นะครับ ดีไม่ดีอาจจะรับปะยางเคลื่อนที่ก็ได้นะฮะเนี่ย นี่ครับจัดการเองโดยช่างมิตรนะฮะ ครับจะทำการลองนะฮะ คุบกบคุบกบ ดูครับความขยันของเท่าแก่นะฮะ <laughs> เช็ดเช็ดถูถูครับ นะครับกองเชียร์เยอะแยะครับ ทั้งเจ๊ทั้งเท่าแก่อยู่นี่หมดครับ ฮะจะทำการลองฮะ หลังที่ประกอบปั๊มเสร็จครั้งแรก ว้าวว้าว ถ่ายโอ้ <laughs> รับแรงไปอย่างเสือโอ้บางคนโอ้โหอยากเข้ากล้องอีก เอ้ยหมดใกล้ๆหมด ไอ้บ้า เยี่ยมเลย นี่ แน่เลยป่ะ ครับ บากถอดเปลี่ยนมาอีกครั้งหนึ่งที่นี่ หมดแล้ว2 ทุ่มอย่างเย็น2 ทุ่มแล้วจังฮ้อน ครับ ช่างมิตร นะครับต้องลองรถให้ร้อนก่อนนะฮะ หลังจากที่ประกอบปั๊มเสร็จนะ ช่างว่าต้องให้รถมันร้อนกว่านี้ก่อนนะครับถึงจะตั้งปั๊มใหม่ กองเชียร์ เยอะแยะเลยครับ คนละ10 บาทเด้อบังไมโครเนี่ย Stop ก่อน เอาครับ ลองกันแล้วฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ